เรื่องสั้นสยองขวัญนักเขียนการ์ตูน อันจิชายหนุ่มผู้มีความฝันอยากจะเป็นนักวาดการ์ตูน เขาถือซองเอกสารต้นฉบับการ์ตูน มานำเสนอที่สำนักพิมพ์อันดับหนึ่งของญี่ปุ่น การ์ตูนของเขาที่เจ้าหน้าที่กองบก.กำลังค่อยๆจิบกาแฟตรวจสอบดูเป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับชายหนุ่มที่ถูกเอเลี่ยนลักพาตัวแล้วถูกดัดแปลงทำให้มีพละกำลังเหนือมนุษย์และสามารถใช้พลังจิตควบคุมวัตถุได้ ซึ่งมีศัตรูก็คือมนุษย์ดัดแปลงคนอื่นๆที่แต่ละคนนอกจากจะมีพละกำลังสติปัญญาเหนือมนุษย์แล้ว แต่ละคนยังมีความสามารถพิเศษแตกต่างกันเช่นบางคนสามารถล่องหนได้บางคนสามารถมองทะลุวัตถุและมองเห็นระยะไกลข้ามทวีปได้ อันจิจดจ่อรอลุ้นคำตอบจากกองบก.ที่กำลังเปิดอ่านแผ่นกระดาษที่เขาวาดการ์ตูนมาส่งทีละแผ่น จนเขาอ่านหมดครบทุกหน้าแล้วเขาก็ยังไม่ได้ตอบอะไรได้แต่เคาะปึกกระดาษแล้วยัดเก็บเข้าในซองตามเดิมอันจิยังคงรอฟังคำตอบจนกองบก.ยืนขึ้นพร้อมซองเอกสารของเขา เดี๋ยวผมต้องลองเอาเสนอในที่ประชุม คุณทิ้งเบอร์ติดต่อเอาไว้ประมาณ สองสาม อาทิตย์คงจะได้คำตอบ ฝ่ายอันจิพอได้ฟังก็มีท่าทีทวีความวิตกกังวล สะสะสองสามอาทิตย์เลยหรือครับเออ คืออันจิเริ่มมีท่าทางเกรงใจที่จะพูดต่อไป พอจะมีงานผู้ช่วยนักวาดการ์ตูนให้ทำก่อนไหมครับ คือผมไม่มีค่ารถกลับบ้านพอดี มีสิฝีมือระดับอาจารย์มีให้เลือกเลยดีกว่าว่าอยากไปทำกับใคร กองบก.ตอบรับด้วยความยินดีฝ่ายอันจิดูมีความเกรงใจหนักขึ้นกับประโยคต่อไป คือถ้าเป็นไปได้ แบบมีที่พักให้ด้วยก็ดีมากๆครับ แบบมีที่พักเหรอ กองบก.นึกคิดสักพัก มันมีอยู่ที่หนึ่งไม่แออัดมีอาจารย์กับเขาสองคน ทำให้อันจิทวีความสนใจ นักเขียนคนนั้นใครหรือครับ ซึ่งนักเขียนการ์ตูนที่อันจิไปทำงานด้วยคนนี้ถึงกับทำให้อันจิต้องกลืนน้ำลายลงคออึกใหญ่เขาคือชายที่กำลังนั่งงออยู่หัวโต๊ะภายในอพาร์ตเมนต์ขนาดกลาง ที่มีโต๊ะทำงานอีกสี่ตัวหันหน้าชนกันมีเพียงแผ่นกันช่องทำงานส่วนตัว ซึ่งมีเพียงอันจินั่งงอทำงานอยู่กับนักเขียนการ์ตูนที่ได้รับการตีพิมพ์อีกหนึ่งคน อันจิทำหน้าที่ถมดำแปะสกรีนโทนเติมเส้นสปีด มันเป็นการ์ตูนสยองขวัญที่เจ้าของวาดสเก็ตร่างเอาไว้ให้ แต่อาจารย์อีกท่านชอบไอเสียงดังหน่อยนะเดี๋ยวผมให้พิเศษ อันจินึกถึงคำพูดของกองบก.ขณะที่นักเขียนหัวโต๊ะไอโขกไม่หยุด มีกลิ่นและควันบุหรี่ลอยโชยออกมาจากโต๊ะทำงานของเขาและลอยยอบวนอยู่ในห้อง และแล้วท่ามกลางแสงไฟจากโคมไฟหัวโต๊ะที่ส่องสอลั่วอยู่ในห้องทำงานที่มืดมนผสมเสียงไอโขกชวนสะดุ้งจากเจ้าของผลงานเป็นระยะ อันจิก็ได้เริ่มถมดำลงสีเส้นผมที่ยาวสหอยายของผีหญิงสาวปริศนาที่โผล่ไล่ขึ้นมาจากชักโครก ไม่นานสมาธิของเขาก็ตัดปัญหารบกวนรอบๆตัว เขารีบลงรายละเอียดเติมพื้นผนังห้องน้ำแสงเงาจนแล้วเสร็จ ก็รีบเอาหน้าต่อไปมาดูเหมือนอ่านการ์ตูนเรื่องโปรดแผ่นหน้ากระดาษนั้นศีรษะหญิงสาวที่โผล่อกจากชักโครกได้กำลัวหันมองนอกห้องน้ำไปที่ชายหนุ่มบนเตียงนอนด้วยความเครียดแค้น อันจิรีบทำหน้าที่เติมสีแสงเงารายละเอียดต่างๆทันที เขาทำงานไปอยู่นานสองนานจนลืมเรื่องเวลา มาหยุดสะดุ้งอีกทีก็รู้สึกว่ามีคนยืนอยู่ข้างหลังซึ่งก็คือนักเขียนเจ้าของผลงานสยองขวัญเรื่องนี้ อ่ะอ่ะอาจารย์นี่เองผมก็นึกว่าผี อันจิกล่าวขึ้นอย่างโล่งใจเมื่อตั้งสติได้ คุณกลัวผีหรือเปล่า นักเขียนการ์ตูนถามขึ้นด้วยน้ำเสียงราบเรียบ กลัวครับ ผมกลัวมากๆเลยครับ โดยเฉพาะผลงานของอาจารย์อันจิตอบทันทีฝ่ายนักเขียนค่อยๆหันเดินกลับไปนั่งงอทำงานต่อ ไม่นานเสียงไอโขกก็ดังขึ้นอีก อันจิค่อยๆหันกลับมาสนใจงานบนโต๊ะต่อเขารีบเปิดหาหน้าต่อไปมาอ่านดู ซึ่งเป็นภาพที่ชายหนุ่มกำลังลงมือชำแหละร่างหญิงสาวด้วยมีดฝ่าตัดผสมมีดทำครัวและอุปกรณ์ช่างพวกสว่านใบตัดภายในห้องน้ำซึ่งเขาค้องมาลงรายละเอียดพวกอวัยวะเครื่องในที่ถูกแยกกระจายเต็มพื้นห้อง กว่าหน้าใหญ่นั้นจะเสร็จนาฬิกาข้อมือของเขาก็ร้องติ๊ดเตือนให้ละไปดูเวลาแปดโมงเช้า อันจิเริ่มโฟกัสเสียงและแสงแดงที่ส่องร่ำไรตรงขอบผ้าม่านดำกันแสง เขาสังเกตไม่เห็นนักเขียนการ์ตูนนั่งงอทำงานอยู่จึงลุกขึ้นดูเห็นว่านักเขียนกำลังหลับฟุบบนโต๊ะอยู่จึงไม่ได้รบกวน แค่ค่อยๆลุกขึ้นเข้าไปนอนในห้องต่อ พอเวลา สิบนาฬิกายี่สิบห้านาทีอันจิก็ต้องสะดุ้งกับเสียงโทรศัพท์มือถือนอกห้องที่ดังเหมือนนาฬิกาปลุก เขาเดินตามต้นต่อของเสียงไปพบว่ามันคือโทรศัพท์ของนักเขียนการ์ตูนบนโต๊ะทำงานส่วนตัวอันจิอ่านรายชื่อเห็นว่าเป็นกองบก.ที่โทรเข้ามา แต่นักเขียนยังไม่ตื่นจนวางสายไป เขาก็ตัดสินใจลองสะกิดปลุกแต่ก็ยังไม่ได้ผลเนื้อตัวของนักเขียนแข็งและเย็นมาก เขาเริ่มรู้สึกใจคอไม่ค่อยดีจึงลองเขย่าตัวแรงขึ้นจนทำให้แขนข้างหนึ่งของนักเขียนร่วงจากโต๊ะแบบไร้แรง อันจิถึงกับทวีความตกตะลึงเมื่อสังเกตใบหน้าอันซีดเผือกไร้เลือดฝาดของนักเขียนการ์ตูนที่นอนเสียชีวิตหลายชั่วโมงแล้ว ไม่นานก็มีตำรวจพยาบาลมารับสอพนักเขียนการ์ตูนไป แต่กองบก.ที่มาด้วยกับสนใจแต่ต้นฉบับที่นักเขียนการ์ตูนร่างเอาไว้ชุดสุดท้าย ช่วยผมหน่อยนะอาจารย์มีแต่อาจารย์เท่านั้นที่ช่วยผมได้ นี่ก็ใกล้จะตีพิมพ์แล้วนี่เป็นฉบับสุดท้ายของเรื่องนี้แล้ว ถือซะว่าช่วยอาจารย์ยามาโตะก็แล้วกันครับนะอาจารย์อันจิ แต่แต่ว่าอันจิเริ่มมีท่าทีลำบากใจแต่เขาก็มากังวลใจกับหน้าสุดท้าย ที่ฆาตกรไม่มีใครจับได้หรือแม้แต่จะทราบว่าหญิงสาวหายไปไหน เธอกลายเป็นคนหายที่กำลังตามหากันอยู่เท่านั้น แต่ว่าผมว่าเนื้อเรื่องมันไม่น่าจะจบลงแค่นี้แบบนี้นะครับ อันจิแย้งพอได้เห็นเนื้อเรื่องหน้าสุดท้ายของการ์ตูนสยองขวัญ เอาน่า เดี๋ยวทางนิตยสารก็แถลงเองว่าอาจารย์ยามาโตะผู้เขียนเรื่องฆาตกรหั่นศพได้เสียชีวิตลงด้วยโรคประจำตัว กองบก.พูดตัดจบพลางจัดขยับเหนคอท้ายก่อนหันกลับมาสั่งงานอันจิต่อ เดี๋ยวฝากอาจารย์ถมดำให้ด้วยนะครับเดี๋ยวผลงานของอาจารย์ผอมจะดันให้เต็มที่เลย พาฝากด้วยนะครับ อันจิกล่าวนอบน้อมแล้วกองบก.ก็ชำเลืองมาโบกมือกลับออกไปปิดประตูให้อันจิอยู่ตามลำพังในห้องทำงานที่ยังคงมีไฟจากโคมสองโต๊ะส่องสอลั่วอยู่ อันจิเปิดหาวิธีอยู่ในห้องที่มีคนเพิ่งเสียชีวิตใน Google ลอจนเขาเลื่อนไปสนใจวิธีกรรมบางอย่างซึ่งในเว็บไซต์นั้นมีความเชื่อว่าคนตายจะกลับมาเก็บรอยเท้ารอยมือหรือกลับมาทำกิจวัตรประจำวัน เหมือนยังไม่รู้ว่าตัวเองเสียชีวิตไปแล้ว ในเว็บไซต์ได้แนะนำให้อันจิใช้แป้งฝุ่นโรยบนพื้นห้อง อันจิก็ได้ทำตามเขาโรยแป้งทาตัวลงบนพื้นจนถึงเก้าอี้ทำงานของเขา อันจิเริ่มทำงานลงรายละเอียดการ์ตูนฆาตกรหั่นศพอีกครั้ง เขาทำงานอยู่จนเที่ยงคืนจู่ๆเสียโทรศัพท์มือถือของยามาโตะก็ดังขึ้น ทำให้อันจิสะดุ้งตกใจแล้วเขาก็ต้องทวีความพลัดพลึงเมื่อได้ยินเสียงไอโขกของนักเขียนการ์ตูนดังขึ้นอีกครั้งพร้อมกลิ่นจุดไฟแอร์ชักคอต่อบุหรี่ อันจิตัวแข็งเทื่อทำอะไรไม่ถูกเขาค่อยๆละสายตาลงไปชำเลืองดูรอยเท้าปริศนาคู่ใหญ่บนพื้นแป้ง ซึ่งราวกลับว่ามาหยุดยืนอยู่ข้างๆเขา และท่ามกลางเสียไอโขกแทบขาดใจนั้น อันจิก็ตัดสินใจลองลากสายตามองตามรอยเท้าที่เป็นรอยเดินกลับไปที่โต๊ะนักเขียนการ์ตูน คุณอันจิ อันจิถึงกับสั่นสะท้านเมื่อได้ยินเสียงนักเขียนการ์ตูนเรียกชื่อ เขาพยายามรวบรวมความกล้าขานรับกลับไปพร้อมค่อยๆยืนขึ้นดู ค่ะค่ะครับอาจารย์ ซึ่งภาพหลังฉากกันโต๊ะทำงานที่อันจิเห็นก็คือ ยามาโตะในร่างกึ่งโปร่งแสงกำลังสูบบุหรี่ไอโค ควันบุหรี่ได้เข้าไปจนมองเห็นมอในปอดที่ขยายฟองแล้วสั่นหดเพราะไอโค ซึ่งผีนักเขียนการ์ตูนไปยื่นนอแผ่นกระดาษที่เขาร่างเอาไว้ สี่ถึงห้า หน้าขึ้นมาให้อันจิ แต่ไม่ทันที่อันจิจะได้รับร่างวิญญาณของยามาโตะก็รีแสงวูบหายกลายเป็นลูกไฟสีฟ้าที่ค่อยๆอ่อนวูบแสบดับหายไปต่อหน้าต่อตาอันจิ เขาทรุดตัวนั่งงอลงกับพื้นก่อนแผ่นกระดาษเหล่านั้นจะร่วงลงมาตาม อันจิหยิบต้นฉบับที่ร่างตอนจบที่แท้จริงของเรื่องฆาตกรหั่นศพขึ้นมาดู พบว่าวิญญาณของผู้หญิงได้ไปเข้าฝันพยานให้ไปดูเศษซากศพของเธอที่ฆาตกรนำไปแอบซุกทิ้งเอาไว้ ทำให้ตำรวจสืบรู้ว่าเธอถูกฆาตกรรมด้วยแฟนหนุ่มผู้เป็นนักเรียนแพทย์ของเธอ แฟนหนุ่มของเทอทองพวกเศษบางอย่างลงในชักโครก บางอย่างที่ใส่ไม่ได้ก็เอาไปทิ้งซุกซ้อนตามที่ต่างๆ เขาถูกศาลพิพากษาให้รับโทษอย่างสาสมโดยมีผีแฟนสาวคอยอาฆาตพยาบาทติดตาม เขียนโดยเดซี่แห่งสุสาน